สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
พร้อมไหมจ๊ะอ่ะ พูดถึงงานในวันนี้หน่อยวันนี้เรามาสร้างความสุขให้กับแฟนๆด้วย
ค่ะ ค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสมาที่งาน Central Embassy นะคะ มาเปิดไฟต้นคริสต์มาส แล้วก็พูดเลยว่าต้นคริสต์มาสสวยมากๆ มันเป็นต้นคริสต์มาสที่ครีเอทีฟมากๆอะเนาะ มันไม่ค่อยเห็นปกติเราจะเห็นเป็น traditional ต้นคริสต์มาส แต่อันนี้จะมีความแบบครีเอทีฟสูง จะมีความแบบว่าถูกดีไซน์มาอย่างตัวน้อง snowman ก็น่ารักมากเลย ใครที่อยากมาถ่ายรูปก็เรียนเชิญนะคะ ยิ่งใหญ่มากๆค่ะ
วันนี้วีก็จัดเป็นมินิคอนเสิร์ต
มีคอนเสิร์ต
มีมินิคอนเสิร์ตใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะแฟน
ทุกคนน่ารักมาก ๆ ค่ะ แล้วก็ได้ร้องเพลงกับตรงหน้าต้นคริสต์มาสมีเวทีอย่างเงี้ยแล้วก็มีความสุขค่ะ
อืม
ใช่ ดีใจที่ได้สร้างความสุขให้ทุกคนค่ะ
ๆ
วันนี้ชุดเราก็มีความเป็น
เป็นความเขียวความคริสต์มาสร้อนไหมร้อนไหมคุณเวที
อะไรคะคิดว่า
ไม่ร้อนแรงเท่าเราอยู่แล้ว
อ่าโอเค
อยู่แล้วได้เลย
โอเค
ค่ะ
ถามเรื่องเพลงบ้างดีกว่า
ค่ะค่ะ เรื่องเพลงค่ะ
เพลงเป็นไงบ้าง
เพลงล่าสุดของคุณมันเป็นไวรัลว่า The Chocolate ด้า
จริง
The Chocolate
มันยังไงคุณวี
คือหนูขออันนี้เป็นโต๊ะแถลงข่าวเลยใช่ไหมคะ
เออเอาเลยอยากชี้แจง
ขออนุญาตแก้ข่าวตรงนี้เลยว่า
อ่ะ
เนื้อเพลงที่ถูกต้องนะคะคือ The Trouble Is ค่ะเป็นแบบ
อ่า
The trouble is I love you so
นี
มันจะเป็นอย่างนี้
่
จะไม่ใช่ช็อกโกแลต ไม่ใช่นนทบุรี ไม่ใช่ประชดตัวเอง เนื้อร้องที่ถูกต้องเป็นแบบนี้ค่ะ ขอแจ้งไว้ตรงนี้พร้อมกันค่ะ
เราคิดไหมทำไมมันไปไกลขนาดนี้พี่วีจ๋า
หนูว่าหนูค่อนข้างประสบภัยเรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ คือเหมือนกับว่าถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ย ตั้งแต่ตอนที่เราปล่อย cover เพลง Habits เราจะมีแบบ High all the time เนี่ย
เออ
คนก็จะร้องว่าตาย all the time
เออ
หรือเพลง Smoke เนี่ยก็จะ แอดองแอดองส้ม ค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น signature ของเราประมาณหนึ่งแล้วค่ะ
แต่มันก็กลายเป็นมีมเนาะให้แฟนๆได้แบบออกมาแซวเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ หนูว่าหนูร้องชัดมากเลยนะ หนูก็เลยงงว่า เอ๊ะ หนูหรือหนูร้องไม่ชัด หนูก็ question ตัวเอง ใช่ค่ะ
มีงอนไหมคะมีคนแบบอุ้ยฉันอุตส่าห์ตั้งใจร้องให้มันออกเป็นอย่างนี้ทุกคน
ไม่งอน ไม่งอนขำมากกว่า ก็รู้สึกว่า จริงๆก็เป็น marketing ที่ดี
อ่
อ่
ในการไวรัล
า
า
เป็นไวรัลค่ะ
มันทำให้เราเวลาเราออกเพลงต่อๆไปเรามีแบบแอบนั่งคิดไหมคะว่าเพลงนี้มันจะกลายเป็นประโยคขึ้นมาต่อไป
ต้องมีท่อนอะไรสักอย่างละเออ
อ๋อไม่ได้คิดขนาดนั้นค่ะ แค่เรารู้สึกว่าเป็นเพลงที่เพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พี่หนึ่งณรงค์วิทย์เขียนไว้ดีมากๆประกอบละครมันก็แบบแล้วละครน่ารักละครสนุกมาก
เออ
ซึ่งก็เลยดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเพลงนี้ค่ะใช่
ตอนนี้มีอะไรมาลงแชมป์นนทบุรีกับช็อกโกแลตหรือยังคะเท่าที่ฟังมา
อันที่ดูแบบคนได้ยินเยอะเหมือนกันคือประชดตัวเอง
แต่เราลองแบบที่มันเขาที่เขาคิดกันดูพี่วีมันจะเข้ากันไหม
ใช่ค่ะ คือหนูว่าหนูร้องชัดอะสมมติหนูร้องช็อกโกแลตอย่างเงี้ยมันจะไม่เป็น
อ่า
the trouble is มันจะเป็น
อ่า
The Chocolate
อ่
เออ
อ่ะ
า
มันชัดนะว่าเราไม่ได้ร้องช็อกโกแลตอ่ะให้เทียบกัน
เออ เออ
เออ
ถ้าประชดตัวเองมันจะเป็นประชดตัวเอง
อ่
อ่า
มันอีกแบบหนึ่งมันไม่เหมือนกันเลย
า
ค่ะ
แต่ยิ่งเรายิ่งชี้แจงแฟนคลับเขายิ่งมาแซวนะ
เออ
ไม่เป็นไรค่ะ ดีใจที่ชอบเพลงกันค่ะ
เออ
พี่หนึ่งก็ดีใจเหมือนกันค่ะ
เอออย่างปีใหม่มีแผนไปเที่ยวไหนบ้างคะมีวางแผนพักผ่อนไว้บ้างยัง
ค่ะ มีค่ะ ก็มีกินข้าวกับเพื่อนๆ กินข้าวกับครอบครัว แล้วก็มีทริปว่าจะไปดูแสงเหนือ แต่หลักๆ ก็จะทำงานเป็นหลักค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าคิวงานเรามันข้ามไป ปีหน้าเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ว้าวมันหนักแค่ไหนตัวเอง
หนักแค่ไหนใช่ไหมคะ ก็
คิวมันแน่นแค่ไหน
มันหนักไหมมันก็หนักแหละค่ะ แต่เราก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่จะ balance ชีวิตตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามทำเต็มที่ค่ะ มองหน้าแล้วจับมือกับผู้จัดการกันอยู่ว่า
สู้นะ
เออใช่ค่ะ
เออแสดงว่าเราก็ต้องมีเป้าหมายในชีวิตที่ค่อนข้างไกลเหมือนกันไหมคะหมายถึงว่าทำงานหนักขนาดนี้
ค่ะ
เออ
อยากมีแผนแบบอยากเรียกนะอยากซื้อบ้านอยากอะไรไว้หลายๆคนเดี๋ยวนี้ดาราหลายคนก็เก็บบ้าน
ค่ะ ค่ะ คือเอาตรงวีรู้สึกว่าวีไม่รู้ว่าแบบ จะเรียกว่าเป็น goal ไหมแต่ว่าวีว่ามัน การทำเพลงการงานที่เราทำอยู่มันเป็นสิ่งที่เรารักอะค่ะแล้วเราก็ทำแล้วสนุกมันก็เลยเหมือนแบบอยากทำไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ถามว่า goal มีไหมในอนาคตมันก็มีเราก็อยากให้แบบเอ้ยเพลงเราเริ่มออกไปต่างประเทศบ้างนะอย่างเนี่ยสิ้นเดือนนี้มีไปเล่น Music Festival
อ๋อ
ต่างประเทศ Clockenflap ที่ฮ่องกงใช่ค่ะอย่าง
น่า เออ เตรียมความพร้อมยังไง
เมื่อวานก็เพิ่งไปเล่นมาที่สิงคโปร์ค่ะบินกลับมาเมื่อเช้าอะไรอย่างเงี้ย
ว้า ไว้แล้วโกอินเตอร์ไม่หยุดเลยมีปีกหรือเปล่าคะเนี่ยมีปีกหรือเปล่า
บินฉ่ำมากค่ะ
อันนี้ต้องแบบมอบฉายาใหม่
นี่
อูลาลาลา
หรือเปล่า
เออ
ฉายาใหม่แล้วนะนักร้องโกอินเตอร์แล้วนะ
ค่ะ
เออ
สา
อา
โอ
ธุ
ถู
้แสดงว่าแผนหลังจากนี้เราจะ
ค่ะ
go inter เรื่อยๆเลยใช่ไหมพี่วี
ก็หวังว่าค่ะเพราะว่าล่าสุดก็เพิ่งปล่อย EP อัลบั้มภาษาอังกฤษออกมาค่ะชื่อว่า
อ่า
Call Me Dramatic ไปฟังกันได้นะคะใช่ค่ะก็หวังจะตีตลาดสากล
นี่ฝากแม่ๆทุกคน
กระแส กระแสตอบรับก็ดี
ดีค่ะแฟนๆชอบกันเยอะค่ะใช่
เรามองเห็นภาพอนาคตของตัวเองไหมคะที่แบบว่าไปอยู่แบบ
โคเชล่าเลยแล้วกัน
ต่างประเทศโคชล่าหรือใด
ก็ถ้าไม่ไกลเกินเอื้อมเกินฝันก็อยากจะค่ะแต่ว่าก็ต้องรอดูเราก็รอลุ้นกันไปค่ะใช่
ปีหน้านะ เออ
ปีหน้านี้เลย
ปีหน้าไปเลยเป้าหมายปีหน้าไปเลยวางเป้าไว้ก่อน
เดี๋ยวเรารอดูกันค่ะปีหน้าเป็นยังไงค่ะ
ๆมีอะไรที่แบบเกี่ยวกับเรื่องเพลงที่แบบเรายังไม่ได้ทำอีกไหมแบบที่มันท้าทายกับตัวเราอะ
ค่ะ
skill เราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้
มีอะไรที่ยังไม่แบบ เออฉันยังไม่ได้ทำอันนี้เลย
วีว่ามันก็อาจจะเป็นการ explore แนวเพลงใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆก็คิดอยู่นะว่าหรือลองทำเพลงภาษาฝรั่งเศสสักเพลง
อ่า
เราพูดภาษาฝรั่งเศสได้อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันก็มีอะไรหลายๆอย่างให้ลองทำอีกเยอะเลยค่ะก็ยังสนุกกับสิ่งนี้อยู่ค่ะใช่
เออ
อืม
ไลฟ์สไตล์แฟชั่นเราเป็นยังไงบ้างคะเราก็จัดเต็มอยู่นะเพราะเราเห็นแอบส่องมีแฟชั่นอะไรเยอะแยะอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชอบไหมคะเป็นว่า
สนุกอะคือเอาจริงๆวีว่าโลกดนตรีกับโลกแฟชั่นมันมาคู่กันมากๆค่ะมันก็เลยแบบมันแบบ Music and Fashion อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเป็นสิ่งที่ผสมผสานแล้วก็เอามา express ตัวเองทั้งผ่านทั้งบทเพลงทั้งการแต่งตัวอะไรเงี้ยค่ะใช่
เราเคยช็อปหนักแค่ไหนอะ
ค่ะ
มีไหมแบบช็อปแบบไม่ได้คอลเลคชันนี้ฉันต้องมีฉันต้องอะไรอย่างเงี้ยติดไหม
อาจจะไม่ขนาดนั้นแม่คอยดึงสติไว้อยู่ค่ะ
<laughs>
แม่ดุค่ะ
หรอแม่เคยแม่ดู
แม่เห็นแบบการใช้เงินแล้วแม่ก็จะชี้นิ้วนิดหนึ่งค่ะใช่
อ่าฮะ แสดงว่าเราเคยช็อปหนักจนถึงคุณแม่ต้องสะกิดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าคือคุณแม่เราก็ทำให้เรารู้แหละว่าแบบคุณค่าของเงินมันคืออะไรอะไรควรจะเก็บอะไรควรจะใช้ให้รางวัลตัวเองได้ไหมได้แต่ก็อย่าใช้จนแบบไม่มีสติอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ฟังดูฉลาดเลยอะ
เออ
ค่ะ
ย้อนถามทริปจะไปดูแสงเหนือนิดนึง
อาค่ะๆใช่ค่ะไปกับครอบครัวค่ะ
อันนี้เป็นทริปไปกับครอบครัวหรือว่าอะไรยังไง เป็นช่วงปีใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วไม่จะแล้วจะมีทริปกับเพื่อนๆ
ทริปกับเพื่อนๆเพิ่งไปมาเลยค่ะเพิ่งไปอินเดียกันมาใช่ค่ะ
อินเดีย เป็นไงบ้างคุณวี
วิสนุกนะวิสนุกมากใช่แต่ว่าอากาศอาจจะแบบรุนแรงนิดหนึ่งฝุ่นเยอะ PM สูงแต่ว่าวีว่าแบบบ้านเมืองเขา มันสวยแล้วมันก็ฉูดฉาดมีความแบบมีอารยธรรมของเขามากๆค่ะ
เป็นครั้งแรกสำหรับเราไหมที่แบบไปที่อินเดีย
ที่อินเดียเป็นครั้งแรกค่ะใช่ค่ะจริงๆเป็นประเทศที่ใฝ่ฝันเหมือนกันนะที่อยากให้แบบอยากไปสักครั้งหนึ่งเพราะว่าก็พอไปถึงได้เห็นแบบบ้านเมืองเขาได้เห็นสถาปัตย์ของเขามันก็แตกต่างจากบ้านเราเยอะมันก็ว้าวมากๆเลยค่ะใช่
หลังจากนี้วางทริปไปไหนอีกไหมเพราะว่าแก๊งเพื่อนก็เที่ยวกันไม่หยุดเหมือนกันเนาะดูใน
เออ
ใช่ค่ะใช่
YouTube
มีอะไรที่อยากใฝ่ฝันอยากจะไปกับเพื่อนอีกไหมแบบ
ไปกับเพื่อนรอบหน้าไปสบายๆกันดีกว่า
ว้ายแสดงว่ารอบนี้ไม่ได้มาเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น
ไปเที่ยวที่สบายๆเออ
ไปเที่ยวที่มันแบบสบายๆแบบยุโรปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ภาษาแบบภาษามันดิ้นได้
อันนี้เรา request
ไม่จริงๆอยากรู้ว่าเวลาสมมติตกลงกันไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราจะมีการแบบวางกันไหมคะว่าคนนี้อยากไปไหนไปไหนแล้วลงคะแนนหรือว่าแล้วแต่สลับกัน
เนาะเออ ค่ะ ก็เปิดโหวตกันค่ะเปิดโพลโหวตในกลุ่มค่ะใช่ค่ะ
ส่วนมากใครจะชนะคะ
ก็ไม่เราไม่ได้มองว่าใครชนะไม่ชนะค่ะสุดท้ายก็คือแบบมันก็ตกลงร่วมกันแหละค่ะอืม
อยากไปที่ไหนก็คือเรียงลำดับที่ที่อยากไปกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะมาถามวันเกิดพี่เก้านิดนึงได้ไหมพี่วีจ๋า
ค่ะค่ะ
เป็นไงบ้าง
ได้ฉลองย้อนหลังกันไหมเห็นว่าเราไม่ได้อยู่วันเกิดเก้า
เออเออ
ใช่ค่ะก็ฉลองย้อนหลังค่ะใช่ค่ะก็ชวนพาไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่ารักน่ารักปีนี้เรามีอะไรพิเศษไหมพี่
ใช่แล้วค่ะ ทุกวันพิเศษอยู่แล้ว
อ๋อ
เมื่อกี้ก็บอกรักบนเวที
อายใครไม่มีนะคะ
อ่ะแล้วปีนี้มันเป็นแบบว่าเรียบง่ายเหมือนทุกปีที่ผ่านมาเหรอพี่วี
ค่ะ ใช่ค่ะวีว่ามันก็ชิลๆสไตล์เราแหละแบบถ้าหลังจากที่รู้จักกันมาเราก็น่าจะเห็นแล้วแหละว่าวีกับเก้าเป็นสไตล์แบบสบายๆไม่ได้หวือหวามากก็มันก็เป็นสไตล์เราก็ที่จะแบบเออไปกินข้าวกันชิลๆ spend time ด้วยกันแค่นี้ก็เพียงพอค่ะ
เขาไม่ได้มี request แบบเอ้ยปีนี้เธอ อันนู้นอันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มีค่ะใช่แต่ถ้าเราเริ่ม request เมื่อไหร่เขาก็จะเริ่ม request บ้าง
<laughs> อ่ะแล้วปกติเรา request ไหมวันเกิดเรา
เราก็เลยไม่ request
ก็มีบ้าง ค่ะ
เราแอบแยบเขายังไงว่าเก้าฉันอยากได้อันนี้ละเธอหรือว่าเราบอกตรงๆเลย
ก็บอกตรงๆเลยค่ะ
คืออยากได้อะไรก็คือบอกตรงๆแล้วจะมีโอกาสมีเพลงด้วยกันไหมอะหลายๆคนแบบอยากเห็น
อยากได้จังอย่างนี้ก็บอกไว้เลยค่ะ มีเพลงด้วยกันใช่ไหม
หลายคนอยากเห็น
ต้องรอติดตามต้องรอติดตามก็มีคุยกันบ้างมีเขียนเล่นๆด้วยกันแต่ว่าอาจจะยังไม่เจอเพลงที่เหมาะแต่เดี๋ยวต้องรอดูกันไปในอนาคตค่ะไม่ไกลเกินฝันค่ะใช่ค่ะ
ก็ต้องรอ
อันนี้ขออนุญาตถามเพราะว่าอันนี้เราไม่ได้กุข่าวเองนะคะคุณก้อยเขาใบ้มาว่าคุณวีกับคุณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออแก้ข่าวไปเลย
ก้าวเนี่ย ใช่คุณก้อยเขาพูดเองนะคะดิฉันไม่ได้พูด
หนูอะอยากจิกหัวชีมากเลยหนูแบบเพื่อนเพื่อนทำงี้เลยเหรออย่างงี้
เออ
ก็แก้ข่าวว่ายังไม่ใช่คิวเราแต่ว่าคือเพื่อนๆเขาก็เชียร์เฉยๆเพราะว่า
อืม
ไปงานแต่งเพื่อนมาแล้วสนุกไง
อ่า
มันก็อยากไปคนไหนดีคนไหนต่ออย่างเงี้ย
อ่า
แล้วเราถูกแกล้งง่ายก็ใช่เราเป็นตัวโดนก็เลยโดนแกล้งค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ คือในกลุ่มเขามีการโหวตไหมจัดลำดับอย่างเงี้ย
ก็โหวตแต่เอาจริงๆสุดท้ายมันเดาไม่ได้อะเพราะว่าตัววีเองก็แบบก็ดูออกว่าวีทั้งวีทั้งเก้าโฟกัสงานมากอย่างเก้าเขาก็แบบทำแบบ
อืม
retrospect อย่างตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ลองโยนไปทางอื่นไหมในกลุ่มเพื่อนเรา
คุณวีคุณคิดว่าใครอ่ะคุณทายบ้าง
เออ
เออเออทายบ้างครั้งนี้แล้วก้อยทายเธอแล้วอันนี้เธอทายบ้าง
เออ จริง
ขนาดมีนยังทายว่าเป็นเราเลย
โอ้โฮ งั้นโยนไปที่มีนกับดีมไปเลย
อ่า
อุ๊ยอย่าเลยเดี๋ยวหนูโดนชกอะ <laughs> เดี๋ยวคนเราคุณชัดเขาแบบว่าเออ
ไม่เราก็
เออ
ค่ะเดี๋ยวคุณดีมเขาค่ะเราเล่นนะเพื่อน
<laughs> ทำไมเราถึงคิดว่าเราทำไมเราถึงแบบว่าเป็นตัวโดนของกลุ่มพี่วีเราไม่สู้คนหรอเรา
ค่ะ ค่ะ อ๋อไม่ใช่หรอกคือวีว่าหลักๆแล้วคือสถานการณ์เนี้ยมันคือเหมือนเป็น feel แบบเขาก็เห็นว่าเราก็ค่อนข้างแบบอยู่ในวัยที่มันโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เพื่อนก็เลยเชียร์กันค่ะ
อ่า แล้วสำหรับตัวมุมมองของเราล่ะพี่วี มันยังไม่โอเคมันยังไม่พร้อมตรงไหนหรืออะไร
ค่ะวีว่าหลักๆมันก็คือแบบมันคือโฟกัสแหละมันคือ
อ๋อ
เรายังมีเวลากันอยู่ยังไม่ต้องรีบทุกวันนี้มันยังดีมากๆอยู่เราก็ไม่ต้องรีบเราก็ไม่ต้องไปแบบคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
แต่ว่าไม่ได้มีการตั้งธงไว้ไม่ได้มีการตั้งไว้ว่ากี่ปีกี่ปี
ใช่ ก็ ไม่ขนาดตั้งธงใช่ค่ะอืม
คุณก้าวเขาก็เรื่อยๆเนาะ
ค่ะ <laughs> เราก็เรื่อยๆค่ะเรายังสนุกกับการทำงานอยู่จริงๆค่ะ
อ่า
แต่หลายคนก็จับจิ้นก้อยกับเพื่อนในแก๊งเหมือนกันนะ
บอสอกเหรอคะ
เออ
คู่นี้ฮอต หนูก็อยากเห็นเหมือนกันว่าจะจิ้นขึ้นไหมค่ะ
เขาบอกจะผีผลักกันสักวันเพราะว่าเวลาไปทริปด้วยกันน่ะเขาจะได้นอนคู่กันนะคู่เนี่ย
โอ้โหกลัวอยู่นะ ค่ะ
เราว่ามีโอกาสไหมพี่วีอะยังไงเพราะว่าพี่ก้อยเขาก็โสดอ่ะ
สองคนนี้เหรอหนูไม่น่าเป็นคำถามเลยนะจริงๆแล้ว ค่ะ
มันเชียร์ไม่ได้เหรอ
ก็
เชียร์ไม่ขึ้นหรอก
เชียร์ตลกตลกอะได้แต่ว่าเชียร์จริงๆมันก็จะแบบ เออ ค่ะ ก็แต่น้อยอยากให้บอสซอกเจอความรักดีๆ แล้วก็ก้อยเจอความรักดีๆเหมือนกันค่ะใช่ค่ะ
รักดีๆเหมือนเรา
แต่โอ้ยไม่เคลมไม่พูดไม่กล้า
อ่ะ สุดท้ายขายงานตัวเองหน่อยชวนคนไปฟังเพลงฟังซิงเกิลใหม่ใดๆที่เพิ่งปล่อยไปแล้วก็ฝากงานนี้ด้วย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ ฝากติดตามนะคะอัลบั้มใหม่ล่าสุดของวีนะคะ Call Me Dramatic แล้วก็ยังมีเพลงประกอบละครด้วยนะคะ เพลง The Trouble Is รวมถึงเพลงประกอบซีรีส์นะคะ จากเรื่องอยากกลับบ้านก็คือเพลงความทรงจำนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วงท้ายปีอย่างนี้วีว่ามันเป็นช่วงที่เราจะแบบซื้อของขวัญให้กับแบบคนที่เรารักคนใกล้ตัวของเราก็อย่าลืมมาช้อปปิ้งและซื้อของขวัญกันที่ Central Embassy นะคะ อย่าลืมมาเช็คอินด้วยนะคะ ต้นคริสต์มาสต้นใหม่กลางกรุงค่ะ
สุดท้ายอวยพรปีใหม่หน่อยพี่วี อวยพรปีใหม่หน่อย
โอ้ยโหโอ้ยพรปีใหม่อุ๊ยยาวไกลอยู่นะ
โอยเลย
ได้เลยอ่ะ
ก็ ขอให้ 2025 เป็นปีที่ดีของทุกคน สุขภาพแข็งแรง เจอความรักดีๆ คนดีๆ ค่ะ
เย้เจอความรักที่ดีค่ะ
แต่ความรักที่ดีค่ะ
โอเค อินเสิร์ตนะคะ